คืนหลอน ออน ดิสคอร์ด on วันฮาโลวีนอีกทีหนึ่งครับผม นึกถึงฮาโลวีนนึกถึงอะไรนึกถึงฟักทอง
นึกถึงฮาโลวีนนึกถึงฟักทองคลาสสิกมากเลยอะ
<laughs> ทำไมฟักทองแมวดำมันอยู่ในฮาโลวีนวะ
ของคู่กันเหรอ มันดูแบบอึมอึมคึมคึมอย่างเงี้ยเหรอฟักทอง
คือฮาโลวีนมันเทศกาลยุโรปนะ
อืม
แต่ฟักทองบ้านเขามันใหญ่ปะ
ใช่ เออฟักทองก็ใหญ่เหรอมันใหญ่ขนาดไหน
ก็ตามในหนังอะที่มันลูกเบ้อเร่ออะ
เริ่มเลยอะนะ
แต่ทำไมฟักทองบ้านเรามันเหมือนประกาศ <laughs> มันเหมือนของประกาศวะ เมื่อคนละสายพันธุ์ปะเขาโตเมืองหนาวปะ
หรือว่ามันโตแบบว่าในบ้านเขามันโตดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มีผลนะเพราะว่า พืชพันธุ์มีผลอยู่แล้วเพราะว่าเมืองหนาวดอกไม้ก็สวยดอกไม้เมืองหนาว
อ่า
คิดว่าอันนี้ไม่ได้หาข้อมูลมาแต่รู้สึกว่าฮาโลวีนเท่ากับฟักทองอ่ะ
อ่า อ่า
แต่บ้านเราไม่มีวันผีนะเฮ้ยบ้านเรามีวันผีปะนึกถึงเทศกาลผีอะไรไหมมันมีเป็นภูมิภาคมากกว่าเนาะ
พวกแบบว่าไอ้นั่นป่ะผีตาโขนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหมมันไม่ได้แบบว่าแบบทั้งประเทศอ่ะ
อ่าใช่มันเป็นแบบภูมิภาคมากกว่า
แต่ฮาโลวีนมันทั้งประเทศทั้งโลกใช่ไหม
อืมใช่แบบอาจจะทั้งทวีปอะไรอย่างเงี้ยที่เขาฮิตฮิตกันถูกปะล่ะในแบบวัฒนธรรมเขาแต่ว่ามันก็ถึงมาถึงเราด้วยไง ใช่ไหม
แต่ก็แปลกนะว่าบ้านเราแบบเชื่อเรื่องผีเรื่องความเชื่ออย่างเงี้ยแต่ไม่มีวันผีแบบเป็นแบบประจำเอเชีย
กิจกรรมพวกเนี้ย อืม ขอเป็นแบบว่าเป็นหมุดหมายอ่ะ <laughs> หมุดหมายวัน
เหมือนฮาโลวีนอ่ะ ใช่ไหม
เออหรือว่าเขาก็เลยแบบเอาเลยเขาเลยเอาเลยเนี่ยอันเนี้ย31ก็ได้อะอย่างนี้ป่ะ
ทำไมไม่มีวะ ฮาโลวีนแต่ภาพลักษณ์มัน branding ฮาโลวีนมันไปทางฝั่งยุโรป
อืม ดูฝรั่ง อ่ามันดูยุโรปมากกว่า
หรือเราควรนี่เราควรแต่งตั้งวันผีไทยวันผีไหมวันผีขึ้นมา
เราอิงจากอะไรอ่ะเราต้องอิงจากอะไร
เราทำเหมือนเรื่องสาธุเลยแบบเราสร้างความเชื่อของเราเองใช่ไหมแล้วก็ใส่เทศกาลเข้าไป
อืม ทำไมต้องเป็นวันนี้ ใส่ story อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราสร้าง story เข้าไปแล้วก็
วันผีไทย
เป้าหมายของเราคือการวางหมุดวันผีไทยในปฏิทินอยู่ในสากลแล้วเราก็
เออ <laughs> สากลด้วยนะ
<laughs> เราก็หาเงินจากเทศกาลนี้ไปเรื่อยแหละกูไปเรื่อยแหละกูว่า นะครับเข้าสู่เรื่องแล้วคือหลอนออนดิสคอร์วันนี้คือเกี่ยวกับวันฮาโลวีน
อ่า
โอเคครับมาถ้าทุกคนพร้อมแล้วจุดเทียนเบาๆไม่ต้องถึงขนาดจุดเทียนเดี๋ยวไฟไหม้แผ่นรองเมาส์มาครับเรื่องราวในวันฮาโลวีนคืนฮาโลวีนเรื่องราวเกิดขึ้นกับชายที่ชื่อว่าเดวิดเป็นนักเขียนที่ชอบเขียนเรื่องสยองขวัญมากแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เขาหลีกเลี่ยงเสมอคือการเขียนเรื่องเกี่ยวกับฮาโลวีนไว้
อืม
เรื่องฮาโลวีนแต่อีตัวเอกเนี่ยเกลียดการเขียนเรื่องฮาโลวีนมากคือไม่ใช่เพราะว่าเขาน่ะเกลียดเทศกาลฮาโลวีนนะจริงๆแล้วคือ
อืม อืม
เขารักมันด้วยซ้ำไป เพราะมันคือช่วงเดียวของปีที่ความหลงใหลในความน่ากลัวของเขาเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่คนรอบตัวเข้าใจและก็ชอบ ประมาณว่าในช่วงฮาโลวีนเนี่ยคนจะอินกับเรื่องผีพิเศษ
อืม
อินกับเรื่องเหนือธรรมชาติพิเศษ มันก็เลยทำให้อาชีพนักเขียนเขาแบบมันอู้ฟู่ในช่วงฮาโลวีนเขาเลยรักวันนี้
อืม
พอถึงช่วงเวลาเนี่ยแทบจะไม่มีใครมองเขาเป็นคนแปลกต่อไป ทั้งที่ปกติถ้าเป็นเดือนเมษายนเนี้ยเขาจะเอาเรื่องแบบเลือดสาดเลือดสาดมาเขียนอ่ะคนก็จะแบบเบือนหน้าหนีอะไรว่าเลือดสาดไม่เห็นอินเลยอย่างเงี้ยนะแต่พอถึงฮาโลวีนทีไรเนี่ยคนกลับมาขอร้องอุ้ยเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังหน่อยเขียนเรื่องใหม่ให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยก็คือ
อืม เออ อืม
ทุกคนมองเรื่องแปลกมองเรื่องเลือดสาดในคืนฮาโลวีนเนี่ยเปลี่ยนไปงานเขาก็เลยขายได้
อ่า
แต่ถึงจะมีคนอยากฟังแค่ไหนเดวิดก็ไม่เคยเขียนเรื่องฮาโลวีนเลย เหตุผลมันตรงไปตรงมาคือเขาไม่ชอบแล้วมันดูซ้ำซากเกินไป คือในตลาดฮาโลวีนอ่ะพอฮาโลวีนปุ๊บอ่ะแต่งเรื่องเกี่ยวกับฮาโลวีนมาแยะคือเขาเบื่อไม่อยากเข้าไปอยู่ในกลุ่ม mass ประมาณนั้น
อืม เอ้ยเออ
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยมันคือคืนต้องสาปต้องเขียนเรื่องนี้ต้องเป็นแบบเส้นแบ่งระหว่างความคนเป็นคนตายมันบางที่สุดวิญญาณเข้มข้นเลยมาหลอกอะไรเงี้ยต้องเขียนเรื่องนี้แล้วมันเกลื่อนโลกเรื่องพวกเนี้ย
เออ
เลยเบื่อคือบ่อน้ำของเรื่องฮาโลวีนคือแบบแม่งใหญ่มากเดวิดเคยบอกเสมอว่าเรื่องสยองที่ดีอ่ะมันควรจะน่ากลัวตลอดทั้งเรื่องหรือว่าตลอดทั้งปีไม่ใช่แค่จำกัดอยู่แค่วันเดียวของปีและเขาก็ยึดมั่นแบบนั้นมาตลอดจนกระทั่งฮาโลวีนที่ผ่านมาเดวิดไม่เคยเอาประสบการณ์ตรงมาใช้ในการเขียนนะมักแต่งเติมเสริมจินตนาการเข้าไปมากกว่าแต่คืนนั้นเนี่ยมันแปลกเกินกว่าที่จะเก็บเงียบไปเว้ยเขารู้สึกว่ามันสมควรถูกเล่าออกมาผ่านงานเขียนเขาอย่างน้อยถ้าไม่ทำให้ใครกลัวก็คงทำให้หลายคนเนี่ยขนลุกได้บ้างและนี่คือเรื่องราวของเขาที่เขาเขียนลงไปซึ่งมันคือเรื่องจริง
อืม อ่า อืม อืม
based on true story by David เดวิดเป็นคนชอบฮาโลวีนอยู่แล้วก็คือตามที่บอกไปนะตามที่เขาบอกไปเขาแต่งบ้านแบบจัดเต็มมากไว้ต้อนรับเด็กๆขนมหลอกๆแบบใส่โหลไว้เพื่อแบบให้เด็กมาหยิบใช่ไหมแล้วว่าเลี้ยงเด็กทุกปีอย่างงี้แล้วปีนี้เนี่ยพ็อปเขาเต็มบ้านมากทั้งแบบใยแมงมุมปลอมโครงกระดูกพลาสติกที่โผล่มาจากพุ่มไม้ไฟสีแดงๆสยองสยองหน่อยแล้วก็แน่นอนว่าขาดไม่ได้โคมฟักทองและแกะสลักเนี่ยวางเรียงรายแบบสวยมากคืนนั้นภรรยาของเขาเนี่ยพาลูกชายออกไปเดินเล่นส่วนเขาอยู่บ้านคนเดียวทำหน้าที่แจกขนมกับเด็กๆในละแวกนั้นแล้วเขาก็นั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าสนามเขามือกอดขนมชามใหญ่เลยอ่ะใครจะมาก็มามาหยิบฟรีแต่งหน้าเลอะเลือดปลอมหน่อยเสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่งมีฟางยื่นออกมาแล้วก็ใส่หัวแบบหมวกปีกกว้างเหมือนแบบหุ่นไล่กาอะไรเงี้ยนะทำให้มองเห็นข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยหนักด้วยแต่ว่าก็เพื่อพ็อปแล้วกันคือมองเห็นก็เงยๆหน้าแล้วกันแต่มันก็ยิ่งเพิ่มความสมจริงไปกับไอ้บกเนี่ยเวลาลุกพรวดพราดขึ้นมาหลอกเด็กเนี่ยเด็กที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะได้น่ากลัวเนาะจากระยะทางเท้าถนนเนี่ยคือมันจะประมาณแบบ2
อืม อืม อ่าอ่า อืม
เมตร 3 เมตรมั้งคือถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยเข้าใกล้เขาเมื่อไหร่จะมาหยิบขนมใช่ไหมก็เหมือนจะพุ่งเข้าไปแบบ jump scare เด็ก
แห่เงี้ย เออแห่เออ
คือเขาแบบ ปลอมตัวเหมือนหุ่นไล่กานั่งกอดโหล
อืม
แล้วถ้าเด็กเข้ามาปุ๊บจะพุ่งเข้าไป แต่วิธีนี้กลับกลายเป็นการเลือกวิธีที่ผิดเมื่อเขาเจอกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งหลังจากที่เดวิดเนี่ยกรี๊ดใส่เด็กคนหนึ่งไปเหมือนกับวิ่งเข้าไปแล้วกรี๊ดใส่เนี่ยเหมือนแบบ jump scare ใช่ไหมแล้วก็ไอเด็กคนนั้นเนี่ยแต่งตัวเป็น Ghostface แบบทุนต่ำๆหน่อยแบบหน้ากากไม่ค่อยดีอะไรแต่เด็กอีกคนเนี่ยกลับกระชากหมวกของเขาเนี่ยไอหมวกฟางเนี่ยลงมาปิดหน้าไว้เพื่อไม่ให้เดวิดมองเห็นหลังจากนั้นก็บอกเพื่อนว่าเอาเลยเอาเลยตักขนมมาเลยตักขนมมาเลยก็คือก็ไม่กลัวกูไม่กลัว
อ่า อืม อืม เออไม่
แต่กูบังหน้ามึงแล้วให้เพื่อนอ่ะโกยขนมในโหลก็คือแบบเหมือนแบบไม่ได้หยิบชิ้นสองชิ้นอะไรมานั้น
อืม เอาหมด เอาหมดเลย
เขาดึงหมวกขึ้นไม่ทันของในโหลเนี่ยที่ใส่ไว้เนี่ยถูกกวาดเกือบหมดเลย
อืม อืม
พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีไอ้พวกนั้นคือก็เผ่นหนีไปละคือมันไม่กลัวคือมันจ้องจะมาขโมยขนมแน่นอนเหลือขนมแทบไม่กี่ชิ้นหล่นอยู่บนพื้นด้วยความหงุดหงิดเดวิดเลยตัดสินใจปิดบ้านสำหรับคืนนี้กูไม่แจกละขนมหมดเพราะเวลานั้นคือมันเริ่มดึกแล้วเขาก็เลยลากเก้าอี้สนามที่เขานั่งเมื่อกี้เดินอ้อมไปทางหน้าบ้านเพื่อปิดไฟแต่แล้วเขาก็เห็นใครบางคนด้วยมันคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าบ้านดูอายุประมาณไม่เกิน12ปีอะใส่ชุดเดรสสีฟ้าขาวผมกระเซาะกระเซิงประดับไปด้วยโบดำผูกใหญ่ๆที่คอในมือมีเหมือนแบบตะกร้าเล็กถือไว้ที่ยังดูมีขนมไม่เต็มเหมือนเด็กคนนี้น่าจะเดินตะเวนขอขนมตามบ้านอะไรเนี่ยคือถ้าเป็นการแต่งเป็นอลิสในดินแดนมหัศจรรย์เนี่ยคือมันคงจะธรรมดาไปคือนี่มันคือฮาโลวีนนะแต่สิ่งที่ทำให้ภาพนั้นมันผิดแปลกคือเส้น
อืม อ่า อืม
liner สีดำหนาๆที่ป้ายเลอะไปทั่วใบหน้ามันดูบิดเบี้ยวเกินกว่าจะคำว่าสวยเว้ยคือเหมือนแต่งหน้าอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนเอาอายไลเนอร์มากรีดไปเรื่อยๆสยองตรงไหนวะแล้วรอบดวงตาของเธอเนี่ยคือมันเขาวาดแบบเป็นปื้นดำๆอะคือใส่สีดำรอบดวงตาเลย
เละ อืม เออ เปื้อนดำอ่า
เหมือนเป็นหลุมเป็นตาหลุมๆลงไปอย่างเงี้ย ก็
อืม
ดูน่ากลัวแหละมั้งแล้วมันไม่ใช่แค่ดวงตาของเด็กคนนั้นที่แบบมันดำเหมือนลึกลงไปนะที่ทำให้เดวิดรู้สึกขนลุกคือร่องรอยเลือดปลอมที่เลอะรอบปากที่มันไหลลงมาตามคางมันยิ่งทำให้ดูผิดธรรมชาติด้วยผิวของเธอแทบบางจนแทบจะโปร่งคือขาวมากและเห็นเส้นเลือดเหมือนจะรั้งกระดูกข้างในไว้ไม่อยู่คือเหมือนกระดูกมันจะทะลุออกมาแล้วผิวเนี่ยขาวซีดเหมือนหิมะเลยจนแทบจะไม่ต่างอะไรกับศพเดินได้เดวิดเริ่มมองรายละเอียดที่ตัวแล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเมคอัพเนียนไปหรือเปล่าวะคือหน้าเนี่ยเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นหน้าที่เด็กวาดเนาะแต่ว่าบริเวณลำตัวเนี่ยมันเหมือนมันเนียนเกินไปอ่ะคือมันต้องมีใครสักคนหนึ่งมาแต่งให้อ่ะแบบขาวแล้วเห็นเส้นเลือดอ่ะและเส้นเลือดคือที่เห็นหลังผิวหนังคือมันเนียนมากแล้วก็มีการพูดว่า
อืม อืม เออ อืม ดูจริง เออ อืม
สุขสันต์วันฮาโลวีนเดวิดเอ่ยขึ้นมาพร้อมยกมือทักหวัดดีหนูสุขสันต์วันฮาโลวีนแล้วเขาก็ถอดหมวกออกพยายามลบคราบเลือดปลอมบนใบหน้าบางส่วนออกก่อนจะยกชามขนมให้ดูว่าหมดละเดี๋ยวไปดูในบ้านก่อนนะว่ายังมีเหลืออยู่เปล่าเขาคิดว่าน้องน่าจะมาขอขนมใช่ไหมเด็กสาวก็ก้มหน้าก้มตามองชามไอ้ชามไอ้โหลเนี่ยที่แบบก็เหมือนหมดแล้วหมดจริงๆแล้วก็มีเกินๆนิดนึงนี้ไม่เยอะก่อนจะเงยหน้ากลับมาสบตาเดวิดแล้วพยักหน้าเบาๆเดวิดก็ยิ้มตอบไปอย่างเป็นมิตรเลยจากนั้นคือหมุนตัวเตรียมเดินเข้าบ้านไปหาขนมมาให้น้องแต่ทันใดนั้นเนี่ยเสียงกรีดร้องแหลมสูงของน้องอ่ะก็ดังขึ้นด้วยไม่อยา
อืม อืม อืม
น้องตะโกน
อืม
ไม่อยา
อืม
เดวิดก้าวไปได้เพียงแค่ก้าวเดียวก็ชะงักเขาแทบจะเสียหลักคือฮะอะไรแล้วมันต้องกรีดมันต้องตะโกนด้วยแต่เด็กสาวกลับเงียบลงอีกครั้งหนึ่งเธอแค่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสบตาคือแค่พูดว่าไม่อย่า
อืม
ไม่อย่ามึงอย่าไปแล้วก็ไม่พูดอะไรต่อเว้ยก็เหมือนแบบริมฝีปากคือเหมือนขยับพยายามจะพูดแต่ก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาเขาจึงพยายามถามด้วยเสียงที่อ่อนลงว่า
อืม อืม
เธอโอเคไหมต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าให้ฉันโทรหาพ่อแม่ให้ไหมเดวิดก็บอกไปปากของเด็กคนนั้นเนี่ยอ้าออกกว้างกว่าเดิมคราวนี้ดูเหมือนจะพูดได้แต่ก็ยังไม่มีคำอธิบายออกมาเว้ยเดวิดเห็นริมฝีปากของเธอเนี่ยแตกแห้งมากเขาแทบจะชวนเด็กคนนี้เข้ามาดื่มน้ำในบ้านเลยคือปากแห้งมากเธอสูดหายใจลึกๆทั้งที่ยังจ้องมองเดวิดอยู่นะแบบประหลาดมากก่อนจะพูดออกมาเบาๆว่าได้โปรดอย่าปล่อยให้ฉันคลาดสายตาพูดเงี้ย
อืม อืม หา
เหมือนแบบอย่าให้หลุดจากสายตาเว้ยเดวิดก็ขมวดคิ้วเหมือนที่เราฟังแล้วก็อะไรวะอย่าคลาดสายตาคืออะไรวะเขาหันไปตั้งใจจะปิดประตูบ้านขณะที่คุยแต่เสียงกรีดร้องของเธอก็ดังขึ้นอีกเว้ยคืออย่าละสายตาไม่อย่าทำแบบนั้นทีนี้เดวิดเริ่มหงุดหงิดละความหงุดหงิดเริ่มก่อตัวคือพี่ไม่รู้ว่าหนูกำลังเล่นอะไรคือเดวิดก็พูดแบบนั้นแบบพูดด้วยเสียงแบบเยือกเย็นนะ
คืออะไรอ่ะ เออ เออ อืม อืม
หนูขอโทษค่ะหนูแค่เด็กสาวก้มหน้าลงเหมือนพยายามจะไม่ให้เขาเห็นสีหน้าแต่เดวิดเนี่ยยังเห็นเธอคอยเหลือบมองเขาซ้ำๆอย่างล้อหล่น ใช่ค่ะหนูต้องการความช่วยเหลือจริงน้องบอกแบบนั้นความรู้สึกผิดแทนความโกรธคือเมื่อกี้แบบเหมือนพูดเสียงแข็งไปให้น้องนะ
อืม อืม อืม
เดวิดก็ถอนหายใจเฮ้ยโอเคเอาล่ะหนูต้องการให้พี่โทรหาพ่อแม่ใช่หรือเปล่าหรือว่าตำรวจหรือจะมีใครทำร้ายเธอไหม
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นหนูแค่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณคือเดวิดเฮฟเลอร์ใช่ไหมนี่เป็นครั้งที่3ในไม่ถึงนาทีที่สภาพจิตใจของเดวิดเปลี่ยนไปแม่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเว้ยจากโกรธเป็นสงสารตอนนี้คือกลายเป็นงงเฮ้ยแล้วรู้ชื่อกูได้ไงวะ
เฮ้ เออ งง เออ
เดวิดก็งงแล้วรู้จักชื่อกูได้ไงวะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเดวิดก็เลยบอกว่า ใช่ฉันชื่อเดวิดแล้วก็ตอบไปด้วยเสียงแบบงงๆนะ งั้น หนูจะไม่ยอมให้คุณละสายตาได้โปรดเถอะแล้วก็พูดด้วยเสียงสั่นเว้ยเดี๋ยวนะ
อืม
คือพี่ไม่เข้าใจแล้วทำไมต้องเป็นพี่ด้วยก็เหมือนแบบเผลอกวาดมองแบบ จากบนลงล่างน้องอ่ะแล้วก็ดูว่า
เออเออมอง
คือใครวะ
อืม
แล้วจะมาทำอะไรใช่ไหมก่อนรีบหันมาสบตาเธออีกครั้งหนึ่งกลัวว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะร้องไห้ขึ้นมาเด็กสาวกอดแขนตัวเองแน่นนิ้วเรียวขยับจนได้ยินเสียงเหมือนข้อนิ้วดังกรอบแกรบเว้ย
เออ
กรอบกรอบกรอบแบบนี้นะ
เออเออ
หนูไม่รู้จะอธิบายยังไงงั้นก็ลองอธิบายให้ฟังไหม ฉันจะตั้งใจฟังครอบครัวพี่เนี่ยกำลังจะกลับมาอยู่แล้วพี่ก็จะเก็บของเข้าบ้านทุกคนบนถนนเนี่ยเสร็จกันหมดแล้วถ้าเธอหลงทางกลับบ้านไม่ได้เนี่ยบางทีตำรวจเนี่ยคงช่วยพาเธอกลับบ้านได้
อืม
ที่เบก็บอกนะบอกตรงๆเลยว่าเดี๋ยวครอบครัวจะกลับมาแล้วจะต้องปิดบ้านละ
อืม
หนูชื่อเอลิเซียเด็กคนนี้บอกชื่อตัวเองเป็นครั้งแรก
เอเชีย
โอเคยินดีให้รู้จักนะเอลิเซียแต่ก็ยังไม่ตอบคำถามพี่อยู่ดีนะคือหนูต้องการอะไรให้พี่โทรหาใครให้ไหมอีกครั้งที่เธอเงียบไปเดวิดถึงกับงงว่าแล้วสรุปคือต้องการอะไรคือความหงุดหงิดเริ่มกลับมาแล้วความอึดอัดในชุดหุ่นไล่กาที่ตัวเองใส่อยู่เนี่ยคือมันเริ่มทำให้เขาแบบคันยุบยิบคือกูอยากจะเข้าบ้านไปถอดเสื้อแล้วเขาหันไปยกมือจับลูกบิดประตูเปิดทางจะเข้าบ้านแบบไม่ละสายตาคือมองเด็กอยู่นะแต่มือ
อืม เออ อืม
คว้าไปข้างหลังพยายามหาลูกบิด คือเอานะพี่ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงละถ้าไม่บอกพี่ตรงๆงั้นพี่จะหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วเธอค่อยบอกตำรวจเองก็ได้ เอลิเซียเริ่มก้าวเดินเข้ามาใกล้เดวิดเว้ยหยุดอยู่ตรงเฉลียงบันไดเล็กๆดวงตาเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย
อืม
โอเคค่ะงั้นก็ได้งั้นเอาแบบนั้นก็ได้โอเคงั้นรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะหยิบโทรศัพท์มาเดวิดพยักหน้าช้าๆยังไม่วางใจเต็มที่ว่าเด็กคนนี้คือจะทำอะไรนะเขาก้าวเข้าไปในบ้านแต่พอจะปิดประตูเนี่ยคือก็เจอแรงดันกลับมาคือเด็กคนเนี้ยพุ่งเข้ามาดันประตูไปไม่ให้ประตูปิด
เออ เออ
แล้วเขาก็หันไปแล้วเห็นเอเซียน่ะกำลังแทรกตัวเข้ามาในบ้านเว้ยพร้อมกับสายตาที่หวาดหวั่นกว่าเดิมคือยังไม่หายไปไหนสายตาคือยังกังวลเหมือนเดิมเดวิดถอนหายใจหนักมากคือตอนนี้คือเหมือนโดนคุกคามละคนแปลกหน้าเข้าบ้านละแต่ทันใดนั้นน่ะเดวิดรู้สึกว่าก็น้องก็เป็นแค่เด็กเนาะคือจะทำอะไรได้วะ
อืม อืม
ก็มาคนเดียวอ่ะก็เลยงั้นก็อ่ะงั้นเข้ามาก่อนแล้วกันนั่งตรงโซฟานี้กลิ่นฟักทองไหม้เริ่มคละคลุ้งผสมกับกลิ่นเทียนของเครื่องเทศที่ภรรยาทำไว้ตอนแรกคือเขาพยายามจะพาเอลิเซียเดินเข้าไปข้างในเว้ยในโถงบ้านที่มันเล็กกว่านี้แต่เธอกลับไม่ยอมออกนอกสายตาของเดวิดเลยแม้แต่นิดเดียวคือเดวิดไปไหนคือเดินตามหลอดจนเหมือนจะเดินเคียงข้างเลยทางที่ทางเดินอ่ะไปยังโทรศัพท์นะโทรศัพท์ของเดวิดเนี่ยมันแคบจนแทบจะแบบไม่มีที่ให้เดินคู่กันแต่เอลิเซียเนี่ยพยายามที่จะเดินแล้วก็มองหน้าเดวิดไว้เหมือนเดินตีคู่มายังไงคือห้ามละสายตาเด็ดขาด
เออ อืม เออ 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 อืม เออ
เอลิเซียคือพี่ขอแค่เดวิดก็พูดไปพลางคือรู้สึกว่ามันอะไรวะเนี่ยงั้นกูรีบไปหยิบโทรศัพท์ดีกว่าเพราะไม่ว่าจะหันไปทางไหนเนี่ยเธอก็อยู่ตรงนั้นมองหน้าเดวิดตลอดเวลาเลยเว้ยและคอยมองกลับมาแบบไม่ละสายตาเหมือนคำสั่งของพ่อแม่ว่าต้องอยู่ในสายตาตรงๆอะไรอย่างนี้นะเดวิดก็เริ่มคิดว่าหรือเด็กผู้หญิงคนนี้โดนทำลายร่างกายมาวะแล้วเหมือนแบบเหมือนต้องการขอความช่วยเหลือจริงอะไรอย่างนี้
อืม เออ
ทีนี้เอลิเซียก็ยืนนิ่งตลอดเวลาที่เดวิดโทรหาตำรวจแม้ตอนที่เขายื่นโทรศัพท์ให้เธอเนี่ยแต่เธอก็ไม่รับคือมันใช้เวลานานมากกว่าที่เขาจะคิดจะโน้มน้าวตำรวจเชื่อนะว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาหาผมแต่ก็พอเข้าใจได้เพราะมันคือฮาโลวีนตำรวจคงแบบ เด็กแต่งตัวแปลกๆก็ฮาโลวีนละมั้งมาขอขนมคุณให้ขนมไปหรือยังไงตำรวจก็ถาม คือ
อ่า
คนแกล้งกันเต็มไปหมดในคืนเนี่ยตำรวจแทบจะไม่เชื่อเว้ยแต่ในที่สุดเขาก็ยืนยันให้พวกเขาเนี่ยตำรวจเนี่ยนะรับเรื่องได้คือเขาพยายามเล่าอาการแปลกๆของเด็กคนเนี้ยให้เบาที่สุดคือเหมือนใช้ภาษาผู้ใหญ่ให้น้องเขาไม่เข้าใจแบบพยายามสื่อสารว่า
เออ อืม อืม อืม
มาดูหน่อยผมว่ามันแปลกๆเมื่อคุยกับตำรวจเสร็จปั๊บเขาก็พาเอลิเซียเนี่ยกลับไปที่เฉลียงหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งเธอก็ยื่นมือมาเหมือนจะขอให้จูงเพราะเขาไม่ยอมให้เธอเนี่ยเดินเบียดเข้ามาทางแคบเว้ยคือเหมือนแบบห้ามละสายตาการพาเธอออกไปแบบเนี้ยน่าจะดีกว่าคือไม่อยากให้อยู่ในบ้านนานเขาก็เลยโอเคงั้นยื่นมือไปจับแล้วก็งั้นเดี๋ยวก็เดินออกไปหน้าบ้านแล้วกันแต่สิ่งที่เขาสัมผัสได้อะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ผิวเนียนนุ่มอย่างที่เด็กควรจะเป็นเว้ยมันเหมือนแบบเหมือนเขาสัมผัสกับกระดาษสา
อืม อืม เออ
ผิวคือแตกแห้งมันแบบ
มันสากเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ผิวเด็กอะแล้วแบบเหมือนผิวหนังชั้นนอกผิวหนังชั้นกำพร้ามันหลุดเป็นขุยอะติดมือเดวิดมา
เออ เออ
แล้วมันร่วนๆอะ แล้วแบบ
อืม
สัมผัสถูมือนิดเดียวคือมันออกมาเป็นไข่อะคือมันแปลกมากเว้ย
โอ้โห
ทีนี้เมื่อถึงตัวหน้าบ้านคือเลยเฉลี่ยไปอีกนะเดวิดก็พยายามเปิดไฟให้หน้าบ้านมันสว่างแล้วก็ทรุดตัวลงนั่งยองอยู่ที่หน้าบ้านเพื่ออธิบายสถานการณ์ให้เด็กสาวฟังแม้จะรู้สึกประหลาดใจเขาก็ยังพยายามพูดเสียงที่มั่นคงว่าตำรวจเนี่ยจะมาที่นี่ในอีกไม่กี่นาทีเขาจะถามเธอว่าเธอเนี่ยบ้านอยู่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไรแล้วจะพาเธอกลับบ้านแค่นั้นเองเรื่องก็จบดวงตาของเอเชียเนี่ยเบิกกว้างทีเมื่อได้ยินว่ากลับบ้านเลย
เออ อืม อืม
กลับบ้านเหรอเธอส่ายหัวแรงมากไม่ไม่ไม่ได้โปรดได้โปรดคุณห้ามให้พวกเขาพาฉันออกไปเดวิดก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนคือลุกขึ้นยืนขึ้นมาแล้วก็เริ่มใช้เสียงที่เข้มขึ้นเอเชียคือพี่ไม่รู้จักเธอ
อืม
แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้เธอเนี่ยรู้จักพี่ด้วยแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันจะต้องจบที่หนูเนี่ยต้องกลับบ้านเข้าใจไหมคือมันดึกแล้วหรือว่าหนูกลัวพ่อ
เออ
หนูกลัวพ่อหนูหรือเปล่าหรือมีปัญหาหรือเปล่าคำว่ามีปัญหาหรือเปล่าของเดวิดหมายถึงว่าถูกทำร้ายร่างกายมาหรือเปล่าแต่ไม่ได้ใช้คำตรงๆคือเดวิดคิดแบบนั้นทีนี้น้องก็บอก
อ่า
คือน้องก็ทำแบบเสียงเบาๆนะคำถามผุดขึ้นในหัวก็แล้วถ้าเกิดว่าโดนพ่อทำร้ายร่างกายมาแล้วจะทำไงดีวะเนี่ยแต่สิ่งที่เอเชียพูดอย่างนั้นอ่ะมันทำเอาเดวิดแทบจะขนคอลุกเว้ยเอเชียบอกว่าก็คุณนั่นแหละคือพ่อของหนู
อืม ฮะ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
เดวิดแม่งงงหัวใจของเดวิดร่วงวูบทันทีเลย
เออ
ความรู้สึกคลื่นแบบคลื่นไส้แล้วแบบอะฮะอะไรนะริมฝีปากแตกๆของเด็กสาวเริ่มขยับอีกครั้งนึงเว้ยพยายามจะเปล่งเสียงออกมา
กูเหรอ เออ
ก็คุณนั่นแหละ
เออ
คือพ่อของหนู ฮะ
เออ
ฉันเนี่ยนะคำพูดในหัวของเดวิดคือยุ่งเหยิงไปหมดเลยคือเมื่อกี้คือรอตำรวจมาแบบเรื่องก็จบละตอนนี้คือ
เออ
ฮะอะไรวะพยายามนึกย้อนไปว่ามีใครสักคนไหมที่จะอาจจะทำให้เป็นเรื่องนี้ได้คือ
อ่า
เริ่มคิดว่าหรือไปกดคนอื่นมาแล้วเขาท้องเดวิดเริ่มคิด
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
แล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วมันมีอยู่ชื่อหนึ่งโผล่ขึ้นมาคือผู้หญิงชื่อว่าแจ็คกี้
อืม แจ็คกี้
ซึ่งแจ็คกี้อ่ะเป็นแฟนเก่าสมัยเรียนที่คบกันมาไม่นานแล้วมันก็ผ่านมานานเกินกว่าจะจำรายละเอียดได้เว้ยแม้กระทั่งนามสกุลของแจ็คกี้
อืม
เดี๋ยวนะหนูคือลูกของฉันแล้วแม่ไปไหนน้องก็ไม่ตอบน้องก้มหน้าทีนี้เดวิดเริ่มนึกอะไรออกเว้ยว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างในห้องนอนที่เขาควรจะไปดูเดวิดก็เลยหมุนตัวรีบก้าวขึ้นบันไดไปแล้วก็ทิ้งเสียงกรีดร้องของเอเชียเนี่ยไว้ข้างหลังพอเขาขึ้นไปถึงชั้น2ปั๊บเสียงเอเชียที่อยู่หน้าบ้านน่ะดับลงไปเลยเว้ยดับลงอย่างกระทันหัน
อืม อืม อืม
หรือบางทีเธออาจจะทำเป็นเพื่อเรียกร้องความสนใจแล้วมั้งแต่ตอนนี้เดวิดเนี่ยมีเป้าหมายอื่นเขาต้องการเวลาสักพักหนึ่งคือไปหาความจริงมันอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องนอนเขาคุ้ยกล่องเก่าๆออกมาแล้วในกล่องเนี่ยระหว่างอัลบั้มรูปของครอบครัวกับเหรียญวิ่งสมัยเรียนเนี่ยเขาเจออะไรบางอย่างก็คือสมุดรุ่นสมัยม.ปลายสัญชาตญาณทำให้เขาเปิดหาด้านในปกก่อนแล้วก็เหมือนแบบมันก็มีลายมือยุ่งเหยิงมีคำอวยพรของเพื่อนต่างๆนานานะแล้วเขาก็ไปเจอโน้ตของแจ็คกี้ซึ่งแจ็คกี้เขียนโน้ตให้เขาในคืนนั้นว่าคืนพรอมที่ยอดเยี่ยม
อืม อ่า
ก็คือคืนนั้นในคืนพรอมระหว่างเดวิดกับแจ็คกี้ก็น่าจะมี
อ่า
something กัน
อืม
เดวิดส่ายหัวแรงๆพยายามลบความทรงจำนั้นออกไปแต่มันก็ยังทิ่มแทงอยู่เฮ้ยหรือว่าคืนนั้นระหว่างคืนนั้นที่เกิดขึ้นกับอายุของเด็กเอเชียเฮ้ยมันก็
เออ
สอดคล้องกันอยู่นี่หว่าเดวิดเริ่มคิด
make sense
เดวิดก็เฮ้ยจะเป็นไปได้ด้วยเหรอวะกูจะมีลูกอีกคนที่แบบไม่เคยมาหากูได้ไงวะเขารีบพลิกไปหน้ารูปหมู่ลากสายตาผ่านเพื่อนร่วมชั้นที่ลืมมานานแล้วจนในที่สุดใต้ตัวอักษร F เขาก็เห็นนามสกุลของแจ็คกี้ไว้หัวใจเต้นแรงครั้งหนึ่งรีบลุกขึ้นมาถือสมุดรุ่น
เออ อืม
แล้ววิ่งลงไปบันไดเตรียมจะหยิบโทรศัพท์มาโทรหาว่าแจ็คกี้เนี่ยคือใช่แม่ของเอเชียหรือเปล่าจะโทรถามแจ็คกี้แต่ทันทีที่ก้าวเท้าลงมาถึงชั้นล่างเสียงกรีดร้องแหลมก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่าทำแบบนี้อีกห้ามทำแบบนี้อีกเดวิดแทบจะหัวใจวายคือเอเชียเนี่ยยืนอยู่ข้างบันไดและกรีดร้องใส่เขาหันกลับมามองเอเชียด้วยสายตาที่ดุดันคือเหมือนคนตกใจนะแล้วก็หันไปแต่เด็กสาวยังคงมองเขาด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดเหมือนเดิม
อืม อืม
เอเชียคือเธอดูซีดมากนะดื่มน้ำหน่อยไหมหรือไม่ก็น้ำผลไม้ไหมมีของลูกฉันอยู่ในตู้เย็น คือก็พยายามจะพูดนะตอนให้น้องอยู่ในบ้านเนี่ยเดวิดพยายามปรับน้ำเสียงให้อ่อนลงแต่คำตอบที่ได้เนี่ยกลับเย็นชาจนแปลกประหลาดเว้ยหนู
อืม เออ
ถูกสร้างมาอย่างไม่สมบูรณ์
สร้าง
คือน้องไม่ได้ตอบว่าจะกินน้ำหรือไม่กินเดวิดก็ถอนหายใจแรงเหมือนจะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อะไร
คือ
เออ
ลูกหรือเปล่าแล้วเป็นคนหรืออะไรยังไงคืองงหมดเลยแต่ว่าเดวิดตอนนี้ยังพยายามเชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนนี้แต่งเมคอัพมาฮาโลวีนอยู่นะ
อืม
ยังไม่คิดว่าเป็นสิ่งหรือว่าเป็นตัวอะไรเหนือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวเราจะโทรหาแม่ของเธอแม่ชื่อแจ็คกี้ใช่ไหมแล้วเขาก็หันไปถามนะแต่ทันใดนั้นเหมือนน้องก็ร้องไห้ออกมาเว้ยแล้วเสียงสั่นๆเคลือแล้วได้โปรดอย่าลืมหนูอีกเลยไม่งั้นหนูจะต้องหายไปเดวิดก็ชะงักแล้วคิดว่าอะไรหายไปนะคือเธอจะไม่ได้หายไปสักหน่อยฉันแค่จะขึ้นไปชั้นบนแล้วไปเอาของเกี่ยวกับแม่ของเธอเนี่ยไม่ให้เธอดูคุณไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจหนูจะหายไปจริงๆดวงตาล้าๆของเด็กคนนี้เริ่มเอ่อด้วยน้ำตาเธอไม่แม้แต่จะเช็ดมันคือก็ปล่อยน้ำตาไหลไปนะแล้วก็เปื้อนเมคอัพเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะที่เดวิดคิดนะจนกลายเป็นร่องคราบดำไหลยาวลงมาตรงแก้มเหมือนเส้นทางแบบเหมือนแบบเมคอัพหลุดอะแล้วมันป้ายลงมาเป็นสีดำเป็นเส้น
เออเออ ใช่ อืม อืมอืม เออ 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 อืม อืม อะไรเนอร์
อายหลุดเดวิดก็หยุดนิ่งพักหนึ่งแล้วก็หันมามองน้องคนนี้แบบเต็มๆอีกรอบหนึ่งพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ได้ยินความคิดหนึ่งมันก็เลยแทรกขึ้นมามันมีความเป็นไปได้ไหมว่าที่มันเป็นเรื่องแต่ง แต่เด็กคนนี้ไม่รู้ชื่อกูนี่หว่าเดวิดก็พยายามคิดนะสักพักเอเชียก็พูดว่าใช่แล้ว
อืม
แล้วเดวิดก็งงว่าใช่อะไรใช่
อะไรวะเออ
พวกเขากำลังจะมาเหลือแค่43คำ43คำ
ฮะ
บอกแบบนี้ เธอช่วยพูดให้มันรู้เรื่องหน่อยได้ไหมคือนี่มันไม่ตลกละเกมแลกขนมวันฮาโลวีนเหรอหรือไงจะเอาขนมหรือว่าไง
อืม
14เริ่มนับ43คำแล้วก็มา14เอเชียคือเดวิดแทบจะตะโกนแล้วคือเหมือนแบบหมดความอดทนกับผู้หญิงคนนี้แต่ทันใดนั้นเสียงสัญญาณไซเรนของรถตำรวจเนี่ยก็ดังขึ้นไปทำให้เขารู้สึกโล่งใจขึ้นมาเดวิดโล่งใจนะสายตาของเอเชียเนี่ยลดจากหน้าต่างลงมาที่เท้าของเดวิดมองก้มหน้าถ้าคุณปล่อยให้หนูออกจากหัวอีกครั้งนึงเนี่ยหนูจะหายไปจริงๆนะได้โปรดอย่าให้พวกเขาพาหนูไปคราวนี้เดวิดไม่ตอบอะไรอีกคือเหนื่อยกับเกมประหลาดนี้แหละเขาเดินผ่านเอเชียไปที่ประตูหน้าบ้านเพื่อเปิดประตูต้อนรับตำรวจให้เข้ามาเว้ยแล้วตำรวจก็เข้ามาจับเด็กสาวคนเนี้ยที่ดูอ่อนแรงเนี่ยออกจากบ้านไปแล้วก็คือเดินตรงไปที่รถตำรวจก่อนจะหันกลับมาถามคำถามชุดใหญ่ใส่เดวิดตามระเบียบเลยเดวิดก็ตอบเท่าที่จะตอบได้ทั้งที่แบบก็ยังงงอยู่ว่าเด็กคนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาไงครับแต่ก็มีความงงอยู่ว่าเขารู้ชื่อแล้วก็บอกว่าเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เหมือนเดวิดสร้างขึ้นมาเลยนะแล้วสร้างมันอย่างไม่สมบูรณ์
อ่า เออ อืม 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 อืม
ตำรวจบอกว่าเด็กสาวเนี่ยอาจจะเมาก็ได้หรือก็มีปัญหาทางจิตที่ต้องรับการดูแลอะไรอย่างนี้พวกเขาก็ย้อนถามเดวิดเล็กน้อยว่าทำไมถึงปล่อยให้เธอเข้าบ้านไปคือมันเสี่ยงมากเลยนะ
อืม อ่า
ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กก็ตามแต่ถึงแบบนั้นเนี่ยเดวิดก็ยังแค่พยักหน้าแล้วก็ผมก็คิดไม่ทันแหละครับผมขอโทษแล้วกันแต่ว่าเรื่องนี้มันก็คงจบแล้วใช่ไหมการสนทนากับเจ้าที่เนี่ยใกล้จบลงแล้วคนหนึ่งชี้ไปยังชุดของเดวิดแล้วก็แซวขึ้นมาว่าโอ้ costume คุณดูเจ๋งดีนะครับเหมือนหุ่นไล่กาเลย เดวิดก็เลยก้มมองชุดตัวเองครับเอ้านี่กูยังอยู่ในชุดไล่กาเต็มยศอยู่นี่หว่าพอถูกทักก็เริ่มรู้สึกคันตัว
เออ เออเออ
ผมลืมไปเลยว่าผมยังใส่อยู่นี่นะดูไม่สบายตัวเท่าไหร่เลยเนี่ยไอชุดนี้เนี่ยตำรวจอีกคนก็พูดขึ้นมาเมื่อเสร็จขั้นตอนจากเจ้าที่ปั๊บเจ้าที่ก็เลยบอกลาเดวิดก็จับมือพวกเขาทีละคนปึ๊บปึ๊บไปยิ้มอ่อนไปแล้วก็โบกมือส่งตำรวจไปขณะที่ถอยกลับมายืนที่เฉลียงหน้าบ้านมองพวกเขาเดินไปยังรถสายตรวจแต่วิธีต่อมาเนี่ยเดวิดก็เห็นว่าพวกตำรวจเนี่ยหยุดชะงักอยู่เว้ยแล้วก็มองดูรอบๆรถกวาดตาไปตามประตูแล้วก็กระจกด้วยท่าทีร้อนรนและแล้วคือเขาก็เข้าใจทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นเบาะหลังของรถตำรวจเนี่ยว่างเปล่า
เออ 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 อ้าว
ไม่มีร่องรอยของเอเชียนั่งอยู่ซึ่งรถตำรวจเนี่ยมันไม่สามารถเปิดจากข้างในได้ตำรวจต้องเป็นคนเปิดจากด้านนอกเท่านั้นคือเหมือนแบบจับผู้ต้องหาแล้วห้ามเปิดจากข้างใน
เออ อืม อ่า
แต่ตอนเนี้ย
เออ
เด็กตัวเล็กคนหนึ่งอ่ะหายไปจากเบาะหลังเมื่อความเป็นเหตุเป็นผลมันไม่สามารถอธิบายได้เจ้าที่หญิงคนหนึ่งอ่ะเลยส่องไฟฉายกลับมาหาเดวิดเว้ย เดี๋ยวนะคะเด็กหายไปไหนนี่คุณโทรมาป่วนเหรอคือคิดว่าเดวิดเอาเด็กไปตำรวจก็งงการสอบสวนเนี่ยมันเริ่มลากยาวขึ้นอีก2ชั่วโมงเต็มภรรยากับลูกของเดวิดเนี่ยกลับมาบ้านแล้วได้ฟังเดวิดเล่าเรื่องเนี้ยคือก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาตำรวจจดบันทึกทุกอย่างแต่สุดท้ายเนี่ยก็จากบ้านไปพร้อมกับเตรียมออกประกาศตามหาเด็กหายเว้ยเพราะว่าในกล้องวงจรปิดอ่ะเห็นเด็กอยู่จริงแล้วเด็กก็หายไป
อืม เออ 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 มีตัวตนจริง
ใช่ก็เลยออกประกาศตามหาเด็กหาย
อืม
เท่าที่เดวิดรู้เนี่ยพวกเขาไม่เคยหาคำตอบได้เลยว่าเด็กสาวที่ชื่อเอเชียเนี่ยหลุดออกมาจากรถของตำรวจได้ยังไงเว้ยคือร่องรอยหายหมดเลยเหมือนเด็กหายไปเลย1 ปีผ่านไป
อืม
เดวิดนั่งเขียนความทรงจำทั้งหมดนี้ลงบนกระดาษและตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขารู้คำตอบทั้งหมดแล้วคำตอบที่เอเชียเคยบอกไว้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อมโยงมันเข้าด้วยกันแล้วเขาก็เริ่มยิ้มอ่อนๆระหว่างอ่านข้อความที่ปิดท้ายพลางสงสัยกับตัวเองว่าตกลงใครเกิดก่อนกันแน่
อืม อืม
ตกลงใครเกิดก่อนกันแน่นะหรือบางที
อ่าฮะ เออ
การมีอยู่ของคนหนึ่งเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับอีกคนหนึ่งและบางทีอาจจะเป็นสองคน
เออ
สิ่งเดียวที่เขารู้แน่ชัดคือเขาไม่สามารถเขียนเรื่องฮาโลวีนได้อีกแล้วและค่ำคืนเนี่ย
เออ
เดวิดเอนตัวลงบนเก้าอี้สนามแล็ปท็อปที่ร้อนเนี่ยวางอยู่บนตักเขาพยายามคิดหาทางจะใส่เอเชียกลับเข้าไปในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ถึงจะบังคับประโยคเหล่านั้นให้มันเกิดขึ้นเนี่ยแต่คือก็รู้สึกว่าเอเชียจะไม่กลับมาละก็คือสรุปว่าเอเชียเนี่ยน่าจะเป็นลูกของเดวิดจริงๆเพราะว่าเดวิดเนี่ยเริ่มรู้ความจริงแล้วว่าอ๋อเอเชียก็น่าจะเป็นลูกของแจ็คกี้ด้วยก็คือที่บอกว่าการมีอยู่ของอีกคนนึงเนี่ยคือใครเกิดก่อนเกิดหลังกันแน่ก็คือเกิดก่อนลูกปัจจุบันคือเอเชียเนี่ยอาจจะเกิดก่อน
อืม อืม อืม
ไล่อายุไล่ลำดับปุ๊บน่าจะใช่แล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนเนี้ยเหมือนแบบมาล่ำลาในคืนฮาโลวีนที่เป็นคืนที่เส้นกั้นระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตายมันเบาบางแล้วลูกของเขาเนี่ยกลับมาบอกลาอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อืม อืม เออ เออ
ก็คือลูกเราแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของพ่อกับลูกที่มาเจอกันอีกรอบหนึ่งในณ
เออ
moment นั้นน่ะพ่อไม่เชื่อว่านี่คือลูกตัวเองแต่ลูกเนี่ยบอกว่าพยายามอย่าปล่อยให้หนูหายไปคือเหมือนพยายามให้จำให้ได้ถ้าเป็นเงื่อนไขของโลกวิญญาณมันน่าจะเป็นแบบว่ามันเหมือนเรื่องโคโค่ป่ะที่ถ้าเกิดว่าเราลืมไหว้บรรพบุรุษแล้วเขาจะหายไปอ่ะ
อืม อ่า
ที่โลกของวิญญาณอ่ะที่โลกของวิญญาณแบบว่าถ้าไม่มีลูกหลานไหว้อ่ะก็จะหายไปอ่ะหายไปตลอดกาลแบบหายไปเลยไม่อยู่ไปทั้งโลกจริงและโลกวิญญาณอะไรเงี้ยกูคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
อ่า อ่า
ก็มีความดราม่านิดนึงแต่ก็เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนฮาโลวีน
เออดราม่า
ครับผม
แต่สุดท้ายก็คือไม่มีบทสรุปถูกป่ะมันก็ไม่ได้ถูกแอ p พูฟโดยข้อมูลอะไรว่านี่คือรู้จริงๆแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่ ถูกไหม
ใช่เพราะว่าเดวิดบอกว่าก็รู้ความจริงแล้วแล้วก็เหมือนแบบพรรณนาว่าเธอคนนี้จะไม่กลับมาอีกอ่ะมันก็น่าจะบอกได้ประมาณหนึ่งว่าน่าจะเป็นลูกของตัวเองไม่งั้นคงไม่รู้สึกว่าเด็กคนนี้สำคัญเนาะมันก็มีอยู่ทางเดียวป่ะ
เออ อืม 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 อืมอืมก็คงเป็นอย่างนั้นใช่
ในคืนฮาโลวีนงั้นถ้าเกิดว่าเราคิดเนื้อเรื่องให้มันลึกเข้าไปอีกอะเท่ากับว่าแจ็คกี้ไม่เคยมาบอกเดวิดเลยว่ามีลูก
อ่า มีลูกเออ ใช่ไม่เคยบอก
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่แจ็คกี้จะไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ลูกใครแจ็คกี้น่าจะรู้
อืม
เราต้องตามหาทีว่าเหตุผลที่แจ็คกี้ไม่บอกเดวิดเพราะอะไรมึงคิดว่าเพราะอะไร
แต่ก็ไม่เคยบอก
การที่ผู้หญิงคนหนึ่งไม่บอกผู้ชายคนหนึ่งอะกลัวผู้ชายคนหนึ่งเขาแบบมีหน้าที่การงานที่ดับวูบอะแบบกำลังดีเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงดูลูกเองอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งค่อยบอกงี้ป่ะ
ก็อาจจะอะไรประมาณนั้นหรือว่าแบบเออนั่นก็รับผิดชอบด้วยตัวเองก็ได้วะคือแบบอาจจะไม่ได้รักกันหรือเปล่า ปะ
ใช่ไหมเพราะว่าเรื่องเกิดขึ้นในงานพรอมใช่ไหมมันคือสิ่งที่คนสองคนไม่ได้ตั้งใจที่จะมีลูกถูกไหมแบบเหมือนแค่สนุก
ใช่มันอาจจะแบบว่า ตั้งใจที่จะมีเออใช่
ว่าถ้าเกิดว่าแจ็คกี้ก็เป็นคนดีมากนะ
เออ
หรือแบบนี้อยากเป็นแบบ single mom อยู่แล้ววะไม่เลี้ยงเดี่ยวก็เลยกูไม่บอกดีกว่า
ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรอะไรเงี้ย
ก็ไม่เรียกร้องอะไรก็ดูแลได้
ไม่ได้เรียกร้องอะไรเออเดี๋ยวจะจัดการเองเออ
เอาไว้แบบมันจวนตัวแล้วกันค่อยบอกว่าเฮ้ยกูไม่มีเงินแล้วว่ะ
อะไรประมาณนั้น
มาช่วยเลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ได้มั้ง
เออ
แต่ว่าประเด็นเนี้ยกูว่าไม่สำคัญเท่า เอลิเซียตายไงเว้ย
แต่ว่าเย็นเลยนะ
ใช่หรือมันเป็นตัวแปรที่ พ่อตัวเองอ่ะกำลังจะลืมแล้วแล้วดวงวิญญาณคือแบบเหมือนแบบค่อยๆย่อยสลายหรือเปล่า
ก็อาจจะแบบว่าก๊อกสุดท้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ก็สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเรามองเนื้อเรื่องอ่ะมีแค่เดวิดที่เห็นเอลิเซียด้วยตาเนื้อใช่ป่ะที่เหลือคือเห็นผ่านกล้องวงจรปิดแล้วออกประกาศตามหาเด็กหายใช่
อืม อ่า ใช่ไหมเห็น เออแต่เขาเห็นนะ
ใช่เพราะถ้าไม่มีอะไรมาพูฟเป็นหลักฐานชัดเจนอ่ะตำรวจคงไม่ออกประกาศตามหาเด็กหายถูกป่ะ
เออ อ่าใช่เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดไง
ใช่แล้วคือถ้ามันไม่ใช่คืนฮาโลวีนอ่ะเอลิเซียจะแปลกกว่านี้เพราะแบบคือคุณมาแต่ง
อืม
makeup ในวันที่ไม่ใช่ฮาโลวีนอ่ะ
ประหลาดเลยสุด
แต่คิดว่าสภาพร่างกายของเอลิเซียน่าจะเป็นของจริงนะไม่น่าจะ makeup วิญญาณจริง
ๆอืมใช่เดือนจริงแบบว่า
เยินจริงแล้วแบบมาหาจริงอะไรเงี้ยแล้วทุกคนคิดว่าผ่านกล้องวงจรปิดคือ
อืม
makeup เนียนๆอะไรอย่างงี้แล้วเดวิดก็เล่าตำรวจฟังไงว่าเนี่ยไม่รู้พ่อแม่ปล่อยเดินมาได้ไงเดินขอขนมบ้านก็ไม่รู้อยู่ไหนเด็กเหมือนเสียสติเลยครับตำรวจก็เลยลากขึ้นรถไปกลับไปดีคุยกันเรื่องชุดหุ่นไล่กากลับไปดีคือน้องหายไป
เออ อืม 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 อืม
ก็เป็นดราม่าเล็กๆครับในคืนวันฮาโลวีนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคืนหลอนออนดิสคอร์ดทุกวันอังคารครับบ๊ายบายครับสุขสันต์วันฮาโลวีนครับทุกคน
ครับผม